ทหารอากาศองอาจพนอปกป้องฟ้าไทยใจลงพื้นใหญ่เถิดไว้สูงล้น จะอยู่หรือตายจะร้ายหรือดีไม่เคยนายนี้ชีวิตยอมพลีไว้เป็นเบื้องต้น ลูกทัพอากาศทหารวิชา กล้า แต่แปลกพิกลจีบสาวไม่เป็น ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมนอลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็นมองเห็นสาวๆเดินเดี่ยว จะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็นจีบสาวมันยากมันแค้นยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน ลองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหมใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น ลูกทัพอากาศขาดรักพนอ ขอร้องอยู่ ไปขับเครื่องบินกับพี่เอาไหม ขาดรักจริงหรือเปล่าครับท่านผู้การ